สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุกอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่นุกใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใช้แล้วเนี่ยผิวหน้านุกแบบดีขึ้นมากค่ะทุกคนเลยอยากจะมาแนะนำบอกต่อนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Beauty Sense Sleeping Mask นะคะ ตัวนี้เป็นตัวพอกหน้าแบบที่ไม่ต้องล้างออกค่ะ Sleeping Mask ตัวนี้นะคะเขาอุดมไปด้วยสารสกัดทั้งหมด 6 ชนิดเลยค่ะทุกคนเป็นแบบเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน E นะคะ วิตามิน B3 ต่างๆนะคะ คืออัดแน่นมาเยอะมากๆค่ะ ที่จะช่วยบำรุงผิวของเรานะคะ ให้ผิวของเรานั้นเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นสำหรับใครที่มีริ้วรอยนะคะ ใช้ตัวนี้แล้วแบบพวกริ้วรอยอย่างเงี้ยมันจะตื้นขึ้นมากค่ะทุกคนแล้วก็ผิวหน้าเรานุ่มชุ่มชื้นมาก เปรียบเสมือนแบบมีฟิล์มเคลือบผิวบางๆอยู่บนผิวหน้าเราเลยค่ะทุกคนคือกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะสำหรับใครที่อายุมากขึ้นเนี่ยนุกอยากจะแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะคือกังวลมากว่าอายุมากขึ้นแบบคอลลาเจนผลิตได้น้อยลง แล้วก็ริ้วรอยก็จะเริ่มมานะคะ แต่พอใช้ตัวนี้แล้วแบบผิวหน้าโกงอายุมากๆค่ะทุกคน แล้วเขาก็ยังช่วยลดพวกจุดด่างดำได้ดีมากๆค่ะทุกคน ช่วยทำให้ผิวหน้าเราอะสว่างขึ้นนะคะ ดูกระจ่างใสขึ้นดู bright ขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะใช้ได้กับทุกๆ สภาพผิวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่มีผิวแบบเป็นสิวอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาช่วยลดการอักเสบของผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยลดการอุดตันนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้านะคะ ไม่ให้แบบหน้าเรามีความมันส่วนเกินนะคะ พวกสิวอะไรต่างๆเนี้ยก็จะยุบลงค่ะทุกคน แล้วก็สิวเนี่ยแทบไม่เกิดเลยค่ะนุกใช้มาแล้วทั้งหมดประมาณ 6-8 สัปดาห์นะคะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าผิวเราดีขึ้นนะคะ สิวไม่เกิดนะคะ ผิวไม่อักเสบเลยค่ะทุกคน คือต้องลองแล้วค่ะตัวนี้ ซึ่งวิธีใช้ Sleeping Mask เนี่ยคือง่ายมากๆค่ะทุกคน นุกอะทาเป็นประจำเลยก่อนนอนนะคะ คือมันไม่ต้องล้างออกให้ยุ่งยากเลยค่ะทุกคน เวลาทานะคะ เราก็ทาได้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ แล้วก็เว้นบริเวณรอบดวงตาไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะ นุกก็ทาไปแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเรารู้สึกได้เลยว่าผิวอ่ะมันดูเนียนนุ่มเด้งมากค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือแบบผิวดูฉ่ำวาวนะคะ ดูมีออร่าขึ้นมากค่ะ แล้วก็ผิวหน้ากระชับขึ้นด้วย คือไม่เหี่ยวย่นเลยค่ะ ใครที่เป็นสิวนะคะ ทาตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสิวยุบชั่วข้ามคืนค่ะทุกคน คือคุ้มค่ะตัวเนี้ยต้องไปตำแล้ว ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะคะ นุกได้ซื้อตัว Beauty Sense Sleeping Mask เนี่ยขนาดเล็กตัวนี้มาใช้นะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นขนาด 10 กรัมนะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 590 บาทนะคะ นุกก็ซื้อมานะคะในราคาแบบโปรโมชั่นนะคะ ทุกคนอยู่ที่ 290 บาทนะคะ คุ้มมากๆ แล้วเราก็ใช้หลอดเล็กนะคะ เราก็แบบติดใจเนาะ นุกก็เลยไปซื้อตัวนี้มานะคะ เป็นขนาด 30 กรัมนะ และโชคดีมากๆค่ะทุกคน เพราะว่านุกได้ตัวนี้นะคะ มาในโปรโมชั่น 1 แถม 1 นะคะ ก็คือซื้อ Beauty Sense Sleeping Mask ตัวนี้นะคะ ในขนาด 30 กรัม ก็ได้สบู่ตัวนี้ไปเลยค่ะ เป็นของ Beauty Sense นะคะ เป็นสบู่ลดสิวผิวนุ่มนะคะ ทุกคน ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ คือแบบสบู่กลิ่นหอมมาก ต้องบอกว่าเป็นเซ็ตคู่ที่คุ้มมากๆค่ะทุกคน นุกได้มาแบบ 1 แถม 1 อ่ะ แล้วก็ในราคาเพียงแค่ 690 บาทนะคะ จากปกติเนี่ย 1,390 บาทค่ะทุกคน คือต้องไปตามกันแล้วนะคะ ต้องไม่พลาดเลยจ้า ใครที่อยากลดอายุผิวแบบนุกนะคะ ให้ผิวเนียนนุ่มเด้งอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีริ้วรอยนะคะ นุกก็แนะนำเลยค่ะ เป็นของ Beauty Sense Sleeping Mask ค่ะ สำหรับวันนี้นุกก็ขอตัวก่อนนะ สวัสดีค่ะ